นะครับ นี่สวิตช์นะครับ แบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าไฟขึ้นสีแดงแสดงว่า power มีปัญหานะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาต่อนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตัวนี้ที่ผมนำมาจะเป็น power Class D 4 Channel นะครับ ก็คือ4คูณ150 วัตต์นั่นเองนะครับผม มาดูที่ตัวของ power นะครับผม ตัวของ power นะครับตัวนี้ ก็จะมีตัวอักษรบอกนะครับว่าเป็น GND ก็คือ ground นั่นเองหรือขั้วลบจากแบตเตอรี่มานะครับ แล้วก็ REM ก็คือรีโมทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือบวก 12 โวลต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่ต่อไปลำโพงนะครับ ก็จะมี front แล้วก็ rear นะครับ front ด้านหน้านะครับ จะเป็น channel 1 2นะครับ rear ด้านหลังนะครับ ก็เป็น channel 3 4นั่นเองนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ power นะครับ ก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับ เป็น front แล้วก็ rear นะครับ channel 1 2เป็น front ด้านหน้านะครับ แล้วก็ 3 4เป็น rear ด้านหลังนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวปรับนะครับ รายละเอียดนะครับ เพราะว่าผมมีอุปกรณ์ไม่ครบนะครับ รายละเอียดเรายังไม่ลงไปตัวนี้นะครับ มาดูวิธีการต่อนะครับ ตัวนี้นะครับ ground นะครับ ground ก็คือลบนะครับ ลบอย่างนี้นะครับ ต่อผ่าน switching ตัวนี้นะครับ switching ตัวนี้ก็คือเป็นไฟบ้านนะครับ ออกมาเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ DC หรือเปรียบเสมือนแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเองครับ ฝั่งสีแดงเป็นบวก ฝั่งสีดำเป็นลบอย่าคีบผิดนะครับ อันนี้ฝั่งลบนะครับ ลบแล้วก็สีดำนะครับผมนี่หนีเข้าไปนะครับ ฝั่งบวกนะครับ ฝั่งบวกนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็เข้าบวกของ switching นั่นเองนะครับ มาดูนะครับรีโมทตัวนี้นะครับรีโมทตัวนี้ก็คือ จะผ่านไปที่สวิตช์นะครับสวิตช์เรานะครับสวิตช์ปิดเปิดเรานะครับ แล้วก็ อันนี้ผมต่อมาจากบวก 12 โวลต์นั่นเองนะครับทำไมเขาไม่ต่อตัวไฟ 12 โวลต์เข้ารีโมทเลยนะครับ เพราะว่าสวิตช์เรานะครับ สวิตช์เรามันเล็กนะครับ สายไฟตัวนี้มันขนาดใหญ่นะครับ เราจะต่อโดยตรงเข้าตัวนี้ไม่ได้นะครับผม เราต้องผ่านตัวสวิตช์นะครับ อันนี้ผมทำเป็นเหมือนสวิตช์นะครับ ตัดต่อนะครับ ตัดต่อแบบนี้นะ แบบบ้านๆนะครับ ให้เข้าใจง่ายนะครับผม ถ้าเราจะต่อเล่นนะครับ เราจะต่อ เล่นที่บ้านนะครับ ไม่ผ่านเครื่องเสียงแล้วก็ต่อตรงอย่างนี้ได้เลยครับรีโมทนะครับ ถ้าไม่ผ่านรีโมทเครื่องเสียงจะไม่ทำงานนะครับ มาดูนะครับ ผมจะเปิด switching ครับ เปิดแล้วดูไฟตรงนี้ ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ ไฟจะยังไม่ขึ้นนะครับ ไฟสีเขียวนะครับ จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ ถ้าเรา on สวิตช์นะครับ นั่นเองนะครับ มาดูผมจะ on สวิตช์นะครับ เอาประแจโดนกันเนี่ยประแจโดนกันอ่ะ นี่ดูนะครับ ผมจะนี่เปรียบเหมือนสวิตช์นะครับ นี่ นี่ครับ เปรียบเหมือนสวิตช์เรานะครับ เปิดเครื่องเสียงนะครับ มาดู นี่ครับ on แล้วนะครับ on แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ นี่เอาออกปึ๊บ เดี๋ยวไฟจะค่อยๆดับนะครับ สังเกตนะครับ ดับแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา on ใหม่นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นี่สวิตช์นะครับ แบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าไฟขึ้นสีแดงแสดงว่า power มีปัญหานะครับ ก็คือไฟ protect นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ วิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับ เผื่อใครต่อไม่เป็นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราต่อตรงก็ได้นะครับ นี่ผ่านตัวรีโมทนะครับ เพราะว่าสายไฟที่เข้า power มันขนาดใหญ่นะครับ เวลาเราสั่งซื้อสายไฟนะครับ ต้องให้เหมาะสมนะครับ ถ้าขนาดใหญ่เกินไปมันจะเข้าช่องนี้ไม่ได้นะครับ นี่ เข้าช่องนี้ไม่ได้ครับ ได้นะครับ เราต้องสั่ง สาย 12 นะครับ square มิลนะครับ เหมาะกับ ขับเสียง ขับ power class D นะครับผม ตัวเล็กนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ switching นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ